สวัสดีค่ะ มื้อเที่ยงของทุกคน โอ้บ่แม่นมื้อเที่ยงแล้วเนาะบ่ายแล้วค่ะ
มื้อเที่ยงบ่าย
มื้อนี้มื้อเที่ยงบ่าย กินข้าวแล้วล่ะเนาะบ่โยนน้ำลายดอกเนาะ มื้อนี้มา แกงอีโพอีเมะหน่อไม้ให้เบิ่ง จั่งใดจั่งว่าแกงอีโพอีเมะหน่อไม้ติ ใหญ่เฮ้ยพู้นน่ะเป็นอีโพอีเมะหน่อไม้เลย สิมีหลากหลายนะคะเนาะ มีอัน ลางคนก็สิมักสับ เขาเอิ้นอิหยังก็แม่ จักเนาะจักน้อยๆ ลางคนก็สิมักทุบเป๊ะๆ กินมาเบิดแล้วค่ะแบบนั้นน่ะมื้อนี้เลยลองแบบนี้ อีเมะอีเมะแกงแบบนี้ ยำไร่ยำนาแซ่บ เอาละได้บาดนี้ได้ มาเด้อมาเด้อมาเด้อทุกคน บ่ได้กินผู้เดียวเด้ น้องก็สิมากินนำอยู่เพิ่นเมยเพิ่นมาแต่เอ็ดวิ มาเด้อมาเด้อ กับข้าวเที่ยงเด้อ เออข้าวเที่ยงตอนบ่าย มันมีนิทานอยู่เด้ กับข้าวเสี่ยงเมียง กินกับหยังก็แซ่บแกงใส่อันนี้ค่ะ มะอึ มะอึหรือฟักทองนะคะ เสื้อมาโบก มาโบก แล้วก็ผักคะแต่ว่าแม่ข้อยเลาบ่มักกินผักคะเลามักเสิร์ฟแกงเสิร์ฟ ผักอีตู่ มาคิดหลอ มาเด้อมาเด้อเอาละได้บาทนี่ บ่เว้าหลายยายห่าง จำปลาแดะเป๊ะๆพร้อม บ้านซุมเจ้าหอนอยู่บ่บ้านข้อยฮ้อนฮ้อน เบิ่งเด้อ เยอะขึ้นนี้ละ แม่ของเจ้าได้ตอนเยอะอยู่บ่แม่ พู้นน่ะ อุ้ยตายตกซ้ำ เอาเข้าเสื้อก่อน มันสิยากตรงนี้สินี่ล่ะ อืม แม่กันพี่น้องแซ่บ เจ้าของบ่แซ่บก็จักไผสิแซ่บเนาะเฮ็ดเองกินเองแซ่บเอง ไม่ได้คือบ่เว้านำกันนะ
เอาไอ้เพื่อ
อืมมันคือหรอพี่น้องเอ้ย อืม อืม อืมเผ็ด มาโบก อัน โดนละ เขาบ่ได้เอ็ดคลิปกินโซ่ไม่ค่อยเว้าจะเอ็ด มันบาป เขาแต่ว่าบ่บาปดอกค่อยว่าเอ็ดให้ม่วน กินข้าวบ่แซ่บแซ่บเนาะซุมเจ้าว่าบ่ แม่เขาว่าจะเอ็ดแม่เขาว่า แซ่บเลยพี่น้อง บ่แม่นแต่หน่อไม้เด้อค่ะเด้อ เป็นโพกเป็นเมนะ ผักคักเอามาทั้งโคตร แล้วก็หูดกินบอกแบบนี้ คันผู้เพิ่นเรียบร้อยมันก็สิ เด็ดอย่างดีเนาะ เอามาแบบลูกทุ่งให้มันเข้ากัน หน่อไม้ก็เยอะแล้วกะ ผักคักเอามาเป็นโคตร อืม แซ่บเด้อ อืม อืม ขนาดจะฮ้อนซื่อๆเลยเนี่ย พูดไปเอ็ดเวสิซ้ำไหนฮ้อนจะบ่แม่
ฮ้อนทั้งเนาะ ทั้งฮ้อนทั้งมือ
ฮ้อนทั้งมือ
อดเอ็ดเอา
เพื่ออะไร เพื่อปากเพื่อท้องบ่
อืม
อืม ไม่ได้ใส่เห็ดเพราะว่า ไม่ได้ซื้อ โอ้ยมากินหรอยังสมาเพชรแน่ อืม ซ้ำนี่ล่ะ พ่อให้ส้มเจ้า น้ำลาย ไหลย้อยน้ำควาย สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย